มีใครรู้จักผักที่เป็น medical grade มั้งคะ ผักที่ปลอดทุกสารทุกเชื้อโรค เรียกได้ว่าได้ไปเนี่ยไม่ต้องล้างค่ะ ทานได้เลย จอยเองนะคะก็เพิ่งรู้จักผักนี้เหมือนกันนะคะ
วันนี้เรากำลังจะไปไหนกัน
เพราะว่ามีคนชวนไปตอนแรกจอยก็ไม่รู้ค่ะ เขาชวนไป
ผักชื่อ
ดูสวนผักค่ะ เราก็คิดว่าเราจะไปเที่ยวสวนผักนะคะ ไปเดินเล่นถ่ายรูปอะไรแบบนี้นะคะ ก็ออกเดินทางกันด้วยความที่แบบเอ้ยแม่พาลูกไปเที่ยวค่ะหลั่นล้าหลั่นล้านะคะ ปรากฏว่าพอเราไปถึงนะคะ ฟาร์มนี้นะคะเขาชื่อว่า distarfresh Farm นะคะ นี่มาถึงแล้วนะคะ เอ๊ะมาถึงก็เอ๊ะสวนผักอะไรเนาะทำไมมันเป็นตึกๆแบบนี้นะคะ ระหว่างนี้นะคะเราก็รอว่าคนที่เขาชวนเรามานะคะ เขาก็จะพาเราเข้าไปเนาะ เราก็แบบเอ๊ะข้างในนี้เป็นร้านอาหารหรือเปล่า เอ๊ะสวนผักมันอยู่ตรงไหนเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็งงๆนิดนึงนะคะ อ่ะพอคนพามาเรียบร้อยเราก็ได้เข้าไปข้างในค่ะ อย่างที่บอกนะคะที่นี่ชื่อว่า distarfresh Farm ก็เป็นบริษัทเดียวกับเครื่องใช้ไฟฟ้า Daystar เนาะถ้าคุณรู้จักค่ะ แล้วนี่ค่ะ พอเราเข้าไปแล้วถึงรู้ว่าเขาปลูกผักแบบนี้ค่ะ จะตั้งชื่อให้ว่าเป็นผักคอนโดแล้วกันนะคะ ที่นี่ควบคุมทุกอย่างค่ะ คนที่เข้าไปปลูกผักเนี่ยยังต้องใส่ชุดอวกาศแบบนี้นะคะ แล้วเขาไม่ได้ให้เราเข้าไปนะคะ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยถูกควบคุมแบบ 100% ค่ะ แสงสีเสียงไม่ใช่ อากาศ น้ำดินอะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่างควบคุมหมด น้ำที่ใช้ในการปลูกเนี่ยก็เป็นน้ำ RO นะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่ออร์แกนิกค่ะ จริงๆออร์แกนิกถามว่ามีสารไหม มีนะคะ มีค่ะ ท่านนี้นะคะก็ให้เกียรติมาบรรยายให้เราฟังแบบโอ้โหกับดิฉันก็งงนะคะว่าจะมาสวนผักค่ะ แต่เหมือนมาแบบงานวิชาการ อะไรบางอย่าง แต่ก็ได้ความรู้มากๆค่ะว่าวันนี้เราเพิ่งรู้ว่า สิ่งที่เรากินเข้าไปอาหารที่เรากินหรือว่าผักที่เรากินแม้จะเป็นออร์แกนิก มันก็มีสารพิษ แล้วยิ่งผักที่สวยเท่าไหร่ค่ะ ก็คือยิ่งมีสารพิษ แล้วเราก็เพิ่งรู้ว่าคนไทยแบบ 90% นะ ขึ้นไปนะ มีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งค่ะ จากอาหารที่เรากินเข้าไป แล้วโดยเฉพาะขอกระซิบเชียงใหม่ค่ะ เยอะสุด เพราะว่าเขาบอกว่าเชียงใหม่เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ปลูก เพาะปลูกเยอะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่คนจะได้สารพิษก็เยอะไปด้วยนะคะ แต่ว่าผักที่นี่คือทานแบบไม่ต้องล้างค่ะ ยิ่งล้างยิ่งสกปรกนะคะ <laughs> ว่ากันว่างั้นว่ากันงั้นค่ะ เห็นไหมเมื่อกี้ลูกจอยค่ะ กินแบบคือผักอร่อยมากแบบไม่ขมไม่อะไรแบบคือดีอ่ะ คืออันนี้ที่เราเข้าไปเนี่ยมันเป็นเหมือนพื้นที่รับแขกนะคะ เป็นแลบที่สามารถให้เราเข้าไปดูงานเล็กๆน้อยๆได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ต้องใส่ถุงมือเข้าไปนะคะ แล้วก็เราก็จะเห็นแบบการที่ผักแต่ละอันนี้คือเคลนะคะ ที่เขาเก็บไปแล้วมันก็เลยดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ ที่เขาเก็บไปให้เรากินเมื่อตะกี้เนี่ยนะคะ <laughs> อ่ะ ผักแต่ละต้นนะคะที่ปลูกที่เนี่ยหน้าตาจะคล้ายกันหมดเลย เพราะว่าทุกอย่างเขาควบคุมหมดค่ะ ควบคุมทั้งหมดเลย แล้วก็แม้แต่เมล็ดพันธุ์เนี่ยก็ต้องไม่ GMO นะคะ เขากำลังจะได้ใบรับรองเหมือนเป็นมาตรฐานของยุโรปด้วยนะคะ เห็นไหมผักสวยมากๆ คือไม่มีตำหนิ มันเป็นผักที่สวยแบบปลอดภัย แล้วก็อย่างที่จอยบอกว่าเราสามารถที่จะเด็ดแล้วก็กินแบบที่ไม่มีเชื้อโรคใดๆทั้งสิ้นค่ะ แล้วส่วนโซนนี้นะคะ คืออันนี้คือด้านในจริงๆที่แต่เราอยู่ข้างนอกนะคะ เห็นไหมเป็นกระจกแล้วที่เรายืนอยู่ข้างนอก น้องๆเขาก็กำลังเก็บผักที่เราสั่งค่ะ เก็บผักที่เราสั่งแล้วก็แพ็คใส่ถุงให้เรา เขาต้องใส่ชุดอวกาศแบบนี้นะคะ ทุกอย่างฆ่าเชื้อหมดค่ะ เพราะฉะนั้นใครสนใจเรื่องของ medical food ผักแบบนี้นะ ก็ติดตามเอาไว้ค่ะ
สวยจังเลยค่ะ
จอยก็ยังมีเรื่องที่อยากเล่านะคะ เกี่ยวกับผัก medical grade ที่วันนั้นไปได้ความรู้มาอีกเยอะแยะมากมายหลายเรื่องเลยนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครสนใจนะก็สามารถไป search ดูได้นะคะคำว่า distarfresh เนี่ย search ไปเลยค่ะ ที่นี่เขามีการจัดส่งผักเป็นรายเดือนด้วยนะคะ เป็น Subscribe ค่ะ ก็ไม่ได้มีส่วนได้เสียอะไรเนาะ แค่อยากให้ทุกคนได้มีทางเลือกนะคะ ในการเลือกกินของที่มัน ปลอดภัยแล้วก็มีประโยชน์จริงๆค่ะ เพราะว่าผักสดแบบนี้นะคะ วิตามินมาเต็มค่ะ ยังมีอีกหลายเรื่องนะคะ เกี่ยวกับผัก medical grade อันนี้ที่อยากจะเล่าให้ฟังนะคะ ถ้าหากว่าใครสนใจก็ติดตามเอาไว้ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ